โรงเรียนป่งแดงวิทยาคม กลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาทานบางอี่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร นำโดยท่านผู้อำนวยการสมชายอุตสาหะ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สอง ดาว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร โรงเรียนป่งแดงวิทยาคม ตั้งอยู่ที่หมู่ สี่ บ้านป่งแดง ตำบลหนองแวง อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหาร เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการเรียนการสอนในระดับประถมวัย ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบเจ็ด คน มีการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สอง ดาว สี่ ด้านดังนี้ ด้านที่ หนึ่ง ด้านโรงเรียน โรงเรียนสะอาด บรรยากาศร่มรื่น สวยงาม มีมาตรการรักษาความปลอดภัย มีแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรม มีแผนพัฒนาคุณธรรมที่เป็นระบบต่อเนื่อง จัดกิจกรรมด้านคุณธรรม มีการประเมินและสรุปรายงานผลการพัฒนา ดำเนินการค้นหาปัญหาและสาเหตุ พฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก และคุณธรรมในการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ มีการจัดเผยแพร่ข้อมูลด้านคุณธรรม เช่น หนังสือประชาสัมพันธ์ เผยแพร่ผ่านช่องทางออนไลน์ มีการสร้างเครือข่ายภายในและภายนอกโรงเรียน หน่วยงาน องค์กรทางศาสนา ผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ จนส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลดังนี้ โรงเรียนคุณธรรม สพฐ รางวัลสถานศึกษาพอเพียง รางวัลสถานศึกษาที่มีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในการนำผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที การประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที และการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอ เน็ต ไปใช้วางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ รางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบก อวอร์ด ครั้งที่ สิบ รองชนะเลิศระดับเหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านวิชาการ ระดับชาติ ผ่านการรับรองการประกันคุณภาพภายนอก จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา สมศ ด้านที่ สอง ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจ ขับเคลื่อนการบริหารงาน นิเทศติดตาม ประเมินผลการดำเนินงาน โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ มีโครงสร้าง รูปแบบ นวัตกรรม ประเมินผลการปฏิบัติงาน และนำผลการปฏิบัติไปใช้ในการพัฒนาด้านคุณธรรม ปฏิบัติงานโปร่งใส เป็นธรรม มีผลการปฏิบัติงาน และมีการเผยแพร่สู่สาธารณชน จนส่งผลให้ผู้บริหารได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ประเภทผู้บริหารตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับประเทศ รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ สิบเอ็ด รางวัลเหรียญทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านวิชาการ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วิทยากรการนำหลักสูตร รายวิชาเพิ่มเติม การป้องกันการทุจริตสู่การปฏิบัติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานศึกษาธิการภาค สิบเอ็ด รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ หนึ่งหมื่น คุรุชนคนคุณธรรม ระดับดีเยี่ยม ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลนวัตกรรมสร้างคนดี ผู้บริหารโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านที่สาม ครู ครูมีความรู้ความเข้าใจคุณธรรม อัตลักษณ์ และกรอบแนวคิด โรงเรียนคุณธรรม สพฐ มีการออกแบบจัดการเรียนรู้ จัดหาสื่อ ปลูกฝังคุณธรรม จัดการเรียนรู้เสริมสร้างคุณธรรม โดยผ่านโครงงานคุณธรรมและกิจกรรมอื่นๆ มีรูปแบบเทคนิควิธีถ่ายทอดองค์ความรู้ คุณธรรมอัตลักษณ์ที่หลากหลาย มีการสร้างเครือข่ายครูในโรงเรียนและโรงเรียนอื่น หน่วยงานภายนอก องค์กรทางศาสนา เผยแพร่ผลงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ชัดเจน เป็นรูปธรรม มีผลงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในระดับสถานศึกษา กลุ่มโรงเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ระดับภูมิภาค และระดับประเทศ ครูมีความประพฤติปฏิบัติตนที่เป็นแบบอย่างที่ดี จนส่งผลให้ครูได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ประเภทครูผู้สอน ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับประเทศ รางวัลคุรุสดุดีระดับชาติ รางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ สิบเอ็ด รองชนะเลิศระดับเหรียญทอง สอง รายการ เป็นตัวแทนเข้าร่วมแข่งขันระดับชาติ ระดับเหรียญทอง หนึ่ง รายการ ระดับเหรียญเงิน หนึ่ง รายการ รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ หนึ่งหมื่น คุรุชนคนคุณธรรม ระดับดีเยี่ยม สอง รายการ ระดับดีมาก เก้า รายการ ระดับดี หนึ่ง รายการ รางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ประเภทครู ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านที่สี่ ด้านนักเรียน นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับคุณธรรม อัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ จัดทำโครงงานคุณธรรม สามารถนำเสนอและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สรุปองค์ความรู้โครงงานคุณธรรมเป็นแบบอย่างให้โรงเรียนอื่นได้ ประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ ได้รับการยอมรับจากชุมชน จนได้รับรางวัลระดับต่างๆ เป็นผู้มีอุดมการณ์ด้านคุณธรรม เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี มีความรับผิดชอบ และกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ นักเรียนจัดตั้งกลุ่มชมรมตามความสนใจ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมภายในโรงเรียน ขยายผลแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างโรงเรียนและชุมชน นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์เพิ่มขึ้น และนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ จนส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลดังนี้ เด็กดีศรีมุกดาหาร แปด รางวัล นักเรียนได้รับเลือกเป็นต้นกล้าคุณธรรม ด้านวินัย จากโครงการต้นกล้าคุณธรรม จังหวัดมุกดาหาร ได้รับรางวัลเหรียญทอง ยี่สิบหก เหรียญ รางวัลเหรียญเงิน สี่ เหรียญ รางวัลเหรียญทองแดง สอง เหรียญ และระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ โรงเรียนป่งแดงวิทยาคม จะส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนและเยาวชนของชาติให้มีคุณภาพ เป็นคนเก่ง คนดีของสังคม เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป